เมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอประเด็นสาระนะครับ เรื่องของกรณีดอกฝ่อแต่ว่า ประเด็นยังไม่จบสาระ เพราะฉะนั้นเรามาฟังต่อจากเมื่อวานกันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของกรณีดอกฝ่อแห้งของทุเรียน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันเป็นสภาวะตรงนี้จริงๆ เราก็ไปสรุปประเด็นสาเหตุว่าอาการของดอกที่มันฝ่อแห้งเนี่ย ถ้ามันเป็นเล็กน้อยเราก็บำรุงซะ ปัจจัยที่ใช้ในการบำรุงดอกก็จะเป็นปัจจัยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องเจาะไปที่ดอกโดยตรง มีอะไร มีแล้วแต่สูตรสำเร็จ แต่ผมรวมๆไว้ว่า อย่างเช่นใช้ยูเรีย ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรียชนิดพ่นเป็นตัวนำ มีในส่วนของแคลเซียม โมฟลุต โมโนแคล หรือโฟแมกแคลเซียมโบรอน สี่ร้อย นะครับ อ่า อันนี้ไหนๆเราจะพ่นแล้วเราก็ใส่โบรอนเดี่ยวเข้าไปด้วย อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับที่เราควรจะเสริมเข้าไปนอกจากกลุ่มพลังงานสาหร่ายอะมิโน ยกตัวอย่างเช่น ที เค Booster ของทีมเกษตร ซึ่งวันนี้เขามีรายการลดพิเศษอยู่ สปีดบูมของเจียไตเซเนกอน สองพัน นะครับ จะเป็นส่วนนี้หรือสาหร่ายต่างๆ ทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษอย่างเช่นอะโทนิก อะโทนิกจะเป็นทั้งพลังงานเป็นสารลดความเครียด เป็นตัวลดความเครียด อันเครียดมาจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิกลางวันกับกลางคืน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้จะมีสารอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นเราอาจจะได้ยินว่าคำว่า biostimulant เป็นสารธรรมชาติที่เป็นกลุ่มพลังงานเป็นสารลดความเครียด มีอะไร มีอะโทนิก มีไซฟามิน บี เค แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของตัว บริษัทต่างๆให้ไปดูในลักษณะของ ตัวทรีนเนอร์ ตัวโทนี่หรือจะเป็นในส่วนของสาร biostimulant เราเอามาใช้ รวมๆกันส่งไปที่ดอกโดยตรง เขาก็จะได้รับปัจจัยไปสนับสนุนกระบวนการเจริญเติบโตทำให้ขั้วเหนียวลดความเครียด อย่างกรณีไซฟามิน บี เค เนี่ยไปดูได้เลยครับ มันจะเป็นกลุ่มของสารอินทรีย์เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เพราะฉะนั้นกลุ่มปัจจัยเหล่านี้แหละครับ เป็นกลุ่มที่เราจะช่วยได้ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว คือเราจะไปโทษดินฟ้าอากาศนั้นโทษได้ครับ แต่ย้ำว่า มันไม่ใช่ปัจจัยหลัก มันเป็นปัจจัยเสริม ยิ่งถ้าสวนนี้สรุป ใบไม่ดี ใบกล้าน ใบไม่สดใส แสดงว่าน้ำในต้นน้อย สวนนี้ไปเจอกับสภาวะอากาศที่ร้อนกลางวันชื้นกลางคืน สวนนี้ ในลักษณะของดอก อาจจะมีดอกในลักษณะที่ เป็นจำนวนมาก การฝ่อแห้งก็ย่อมเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าดอกน้อยแล้วฝ่อแห้งอันนี้อันตรายนะครับ นั่นก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ย้ำว่าปัจจัยที่เราให้ไปแก้ไขปัญหากรณีดอกฝ่อแห้งเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยในกลุ่มนี้ ที่เราต้องให้เจาะเข้าไปโดยตรงกับในส่วนของดอก ถ้าท่านพบว่ามันมีปัญหาในด้านของดอกเยิ้มมีความชื้นมีเมือก แล้วเป็นน้ำตาลฝ่อแห้งตั้งแต่เหยียดตือหนูจนถึงมะเขือพวงอ่อน เราจึงจะค่อยใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรา เรามีมากมายหลายชนิดนะครับที่ท่านเลือกใช้ได้ นี่คือประเด็นถ้าไม่ได้มีปัญหาดอกอาการดังกล่าว บางท่านถามว่าเชื้อราต้องใส่ไหม เราเราไม่แนะนำให้ท่านใส่แบบไม่ได้หวังผลนะครับ ท่านต้องไปตรวจก่อน ถ้าพบเราก็ใส่ ถ้าไม่พบเราก็ไม่ใส่ นี่คือลักษณะของดอกฝ่อแห้ง ยังไม่หมดนะครับ ดอกร่วง เกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไป ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซาน สินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ High Power สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับสาระดีมีคุณค่าจากทีมเกษตร
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่นๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ผสมน้ำ สองร้อย ลิตร รวมกับโมฟรุต สามร้อย ซีซี ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สามร้อย กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น สองร้อย ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน จนผลโตเต็มที่
สูตรขยายผลนี้จะเห็นผลเร็ว โตไว ทันใจดี โมฟรุตดีไนเตรต และซุปเปอร์แอคชั่น สินค้าคุณภาพนำเข้าจากอเมริกา มีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
มาแล้ว มาทาเน็ต สารแมนโคเซบบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนสในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสละต้องใช้มาทาเน็ต สามร้อย กรัม ร่วมกับโฟลิอาฟอส สี่ร้อย อัตรา หนึ่งร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตร มาทาเน็ตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิฟจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูรายการพิเศษนะครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรเป็นรายการพิเศษส่งท้ายปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นโปรโมชั่นชุดส่งเสริมการออกดอกแล้วก็เป็นการบำรุงดอก ผลิตภัณฑ์ที่จะมีรายการพิเศษดังนี้ครับ กลุ่มอาหารเสริมทางใบสูตรพิเศษเพื่อส่งเสริมการสร้างตาดอกได้แก่ซุปเปอร์ดี ซุปเปอร์ดีก็คือธาตุอาหารเสริมเข้มข้นนะครับ ที่นำเข้ามาจาก ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็มีโมฟรุต โมฟรุตก็คือแคลเซียม เดี่ยวเข้มข้น แล้วก็มีนิป นิปก็คือโบลอนเดี่ยว รายการนี้ขนาด ห้า ลิตร แถม หนึ่ง ลิตร ขนาด ห้า ลิตรก็คือ หนึ่ง แกลลอนนะครับ แถม หนึ่ง ลิตร ส่วนในด้านของกลุ่มอาหารเสริมทางดินจะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พัท และเซอร์คอน ขนาด ห้า ลิตร แถม หนึ่ง ลิตร ถ้าขนาดถัง ยี่สิบ ลิตร แถม ห้า ลิตร หนึ่ง แกลลอน เท่ากับเป็นรายการ สี่ แถม หนึ่ง ส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสุดรวม ที เค Cal ก็คือแคลเซียมโบรอน ไฮแมกคือแมกนีเซียม ที เค ซี ก็คือสังกะสี ขนาด ห้า ลิตร แถม หนึ่ง ลิตร ถ้าขนาด ยี่สิบ ลิตร แถม ห้า ลิตร เป็นรายการ สี่ แถม หนึ่ง กลุ่มปัจจัยพิเศษครับ อย่างเช่นอันจินินนะครับ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายซูเปอร์แอคชั่นเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่เราเรียกว่ามาจากพืชก็คือ Crop Oil และก็ ที เค Booster เป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโน ขนาด ห้า ลิตร หนึ่ง แกลลอนแถม หนึ่ง ลิตร นี่เป็นรายการพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พี่น้องเกษตรกรสามารถรับ รายการพิเศษตรงนี้ได้นะครับ ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นพืชเศรษฐกิจในทุกวันพุธนะครับ นั่นก็คือในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้นมีคำถามมากมายที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟัง นั่นก็คือตอนนี้มังคุดออกดอกแล้วหรือยังออกแล้วครับ ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคมที่เราเห็นดอกแรกๆ ในส่วนของปริมาณปริมาณไม่ได้มากเลยนะครับ เป็นปริมาณที่น้อยมากอาจจะมีเฉพาะบางสวนเท่านั้น ประการสำคัญก็คือเขาจะออกดอกเฉพาะ ใบแก่คำว่าใบแก่คือใบที่ ไม่ได้มีการแตกใบอ่อนมีอายุใบครบ ห้าหก เดือน เจ็ด เดือน แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนของฤดูกาลปีที่ผ่านมา นั่นจะเป็นต้นเหล่านั้น แล้วก็จะเป็นเฉพาะบางพื้นที่ ในส่วนของดอกเหล่านี้เนี่ย เป็นการออกโดยธรรมชาตินะครับ ผมต้องเรียนว่านี่คือธรรมชาติของมังคุด ไม่ใช่เป็นเรื่องของเอ่อการที่จะมีผล จากสิ่งที่เราไปดำเนินการอะไร เพียงแต่ว่าในกระบวนการขั้นตอนนั้น สิ่งแวดล้อมเป็นตัวสนับสนุน การจัดการน้ำของพี่น้องเกษตรกรเป็นตัวส่งดอก และปัจจัยบางส่วนจึงจะเป็นตัวสนับสนุนให้เกิดดอก ทีนี้เราก็ต้องมาดูในส่วนของ รุ่นที่กำลังออกณเวลานี้ คือในฤดูกาลปีการผลิตนี้เนี่ยนะครับสำหรับมังคุดผมอยากจะนำเรียนว่าจะไปเอาข้อมูลในฤดูกาลอื่น ในปีที่ผ่านมาไม่ได้ เพราะว่าในฤดูกาลปีที่ผ่านมานั้นมันมีความเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น ปลายเดือนตุลามีลมหนาวมา เราจะเห็นดอกรุ่นแรกตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน แต่พอถึงกลางเดือนพฤศจิกายนฝนตกหนักครับ ดอกมังคุดไม่มาอีกเลย เกิดการแตกใบอ่อนก็ขาดรุ่น ก็ขาดช่วงจนกระทั่งทำให้ผลผลิตมีน้อยมาก เมื่อในปีที่ผ่านมาผลผลิตมีน้อยมากการสะสมความสมบูรณ์มาถึงปีนี้เพราะฉะนั้นปีนี้โดยสรุปคือมังคุดดกมากแน่นอน แต่บังเอิญครับ ในฤดูกาลปีการผลิตนี้เนี่ย ธรรมชาติเขาก็ยังเป็นตัวคุมกำเนิดหมายความว่า ในส่วนของดอกรุ่นแรกของเมื่อปีที่ผ่านมาเราเห็นวันที่สิบห้าพฤศจิกาปีนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าธันวาสำหรับบางสวน บางสวนก็อาจจะเห็นที่ต้นธันวาคมซึ่งมีปริมาณไม่มากนัก แต่ว่าคำว่ามากเนี่ยนะครับผมตีความอย่างนี้ว่า มิใช่ ในหนึ่งต้นหรือในห้าต้นหรือในสิบต้นเราต้องตีเป็นภาพรวมเช่นเรามีมังคุดร้อยต้นมันอาจจะออกแค่ห้าต้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องต้องเข้าใจในความหมายของการประเมิน ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามเราจะเห็นว่าณเวลานี้ดอกเริ่มออกเริ่มมาเริ่มขยับจากไหนจากมังคุดที่ได้มีผ่านการจัดการดูแลมาอย่างดี เพราะฉะนั้นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการควบคุมปริมาณดอก ทำไมเราต้องควบคุมปริมาณดอกอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมเองนั้นอยากจะอธิบาย พี่น้องเกษตรกรครับการทำมังคุดย้ำว่า ไม่ใช่ว่าเราเห็นดอกจำนวนมากแล้วเราจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เลยนะครับ การที่เราจะทำการผลิตมังคุดให้ได้ คุณภาพได้มาตรฐาน และได้เม็ดเงินนั้น ย้ำกันต่ออีกครั้งนะครับว่า ในผลผลิตเนี่ยจะต้องมีมังคุดทุกปีในแต่ละปีมีผลผลิตที่พอดี ผมยกตัวอย่างเช่นอ่าหนึ่งแปลงที่เรามีงานวิจัยดกที่สุดสามสิบตันน้อยที่สุดห้าตันปีนี้สามสิบปีหน้าก็ห้าตันนี่คือ การทำมังคุดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องทำมังคุดให้ได้สิบตันสิบสองตันปีถัดมาก็สิบตันสิบสองตันสิบห้าตันปีถัดไปก็สิบตันสิบสองตันในแต่ละปีจะต้องมีผลผลิตทุกปีและผลผลิตก็ใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะไม่ให้ทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นดกปีเว้นปีนี่คือหลักสำคัญเพราะฉะนั้นบางท่านนั้นอาจจะเห็นครับว่าโอ้โหบางสวนดกมากเลยไม่ใช่ข้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมปริมาณดอกจึงเป็นเรื่องสำคัญ ในการควบคุมปริมาณดอกนั้นก็เพื่อที่จะควบคุมปริมาณผลผลิตในแต่ละปีให้อยู่ใกล้เคียงกันสม่ำเสมอมีผลผลิตทุกปี เพราะอะไรเพราะเขามีความสมบูรณ์ที่ไม่ต้องแบกภาระ ปีนี้พอดีตัวเขาก็เลี้ยงผลพอดีตัวปีหน้าเขาก็พอดีพอดี เราก็จะได้ผลผลิตออกมาที่มีคุณภาพ ทีนี้ในหลักการล่ะ ในหลักการสำคัญในการที่เราจะควบคุมปริมาณของดอกมังคุด คือปริมาณผลผลิตก็คือควบคุมปริมาณดอกเพราะเราทราบดีว่าเห็นดอกก็ต้องเห็นผล ดังนั้นเราจะลำดับขั้นตอนเป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการชักนำให้มังคุดออกดอก นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง พอเริ่มเห็นดอกแล้วขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการ ควบคุมปริมาณตาดอก หลังจากที่เราควบคุมปริมาณตาดอกเราจะควบคุมได้อย่างไร มีวิธีการครับ เพื่อให้ดอกนั้น อยู่ในระดับที่พอดี เราต้องเข้าใจนะครับว่า กลุ่มตาใบกับตาดอกของมังคุดอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน อยู่ที่คำสั่ง สั่งให้เป็นดอกก็ออกดอก สั่งให้เป็นใบ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใบได้ บางท่านบอกโอ้ยไม่ใช่หรอก ส่วนใหญ่แล้วยิ่งอัดยิ่งให้น้ำยิ่งเป็นดอก เดี๋ยวเราไปฟังในรายละเอียด ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการควบคุมในส่วนของปริมาณของผล เพราะฉะนั้นในสามขั้นตอนนี้ก็คือ หนึ่ง ชักนำให้ออกดอก สอง ควบคุมปริมาณดอกโดยการสร้างใบอ่อน แล้วก็สาม การควบคุมปริมาณผล อ่อน ไม่ให้เกิดการสลัด เราก็จะได้สามสูตรนี้ ทีนี้ประเด็นเราจะเริ่มต้นจากประการแรกก่อนครับ คือกระบวนการชักนำให้ออกดอกหรือส่งเสริมการออกดอก วันนี้หลายท่านปฏิบัติไปแล้วจำได้นะครับ พอสิ้นฤดูกาล ฝนก็จะทิ้งช่วง เราก็จะอดน้ำไป ยี่สิบ วันโดยประมาณ แต่คำว่า ยี่สิบ วันเนี่ยให้มีฝนตก สาม วันตก ห้า วันตก เจ็ด วันตก ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายนะครับ เป็นเรื่องที่ดี เอาเราผ่านมาแล้ว เราก็จะให้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมีการให้น้ำอาจจะเป็น ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วัน หลังจากมีการให้น้ำเราก็จะมีการใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอก ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก ในอัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม มีในส่วนของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน อย่างเช่น ที เค Booster ของทีมเกษตรเซเนกอน สองพัน ของเอราวัณ สปีดบูมของเจไต หรือ หรือนะครับ แต่ละบริษัทให้ดูชื่อสามัญเป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน จากนั้นก็จะมีตัวในส่วนของอะโทนิก ซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้น บวกกับในส่วนของสารกำจัดแมลงเพื่อที่จะเคลียร์ล้างต้นให้ปลอดภัย นั่นเป็นประเด็นที่เราปฏิบัติอาจจะสองครั้งสามครั้ง พี่น้องเกษตรกรครับ ย้ำว่าในการปฏิบัติแต่ละครั้งจะต้องปฏิบัติหลังจากให้น้ำ ถึงณเวลานี้เราเห็นแล้วว่ามีการเจริญเติบโตมีลักษณะของการออกดอก ก็คือใบสุดท้าย ที่เป็นกิ่งที่ห้อยลง เป็นใบแก่ภายในทรงพุ่ม หรือใบเพสลาดที่อยู่ภายในทรงพุ่มที่เพิ่งผ่านการแตกใบอ่อนมาได้ครบสามเดือนเศษๆจะมีลักษณะของการอ้าออก ตรงข้อกำไลคือตรงข้อก้านใบสุดท้ายอวบเบ่ง ตรงนั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับลักษณะของก้านเริ่มแตกยาวลึกเข้าไปประมาณหนึ่งเซน มีลักษณะของการถูกดันออกมาอันนี้ก็คือดอก ถ้าเคลื่อนตัวออกมาเร็วมากจะเป็นใบอ่อนแต่ถ้าเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆก็จะเป็นดอกเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นกระบวนการที่เรายังต้องควบคุมปริมาณน้ำต่อไปคือให้ แล้วติดตามอาการ การให้น้ำ มากแล้วเว้นห่างก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นระบบของการให้น้ำแบบธรรมชาติ อย่างพี่น้องชาวสวนมังคุดอาจจะสิบวันครั้งเจ็ดวันครั้งก็แล้วแต่แต่ว่าในระบบของตรงนี้หลังจากที่เราให้น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหนึ่งครั้งเราก็จะลดเวลาหรือลดปริมาณการให้น้ำลงเหลือแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาอาจจะครึ่งหนึ่งของเวลาหรือน้อยลงมา นั่นเป็นการช่วยส่งให้ตาดอกเคลื่อนอย่าลืมนะครับว่าตาดอกจะเคลื่อนขึ้นมาจากน้ำเป็นตัวส่งส่วนปัจจัยที่เราพ่นไป ที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เป็นการควบคุมให้ตานั้นเคลื่อนออกมาแต่ไม่ได้เป็นตาใบพยายามให้เป็นตาดอก เมื่อเราพบเห็นปริมาณดอกที่หลุดออกมาจากกรณีการจัดการเนี่ยเขาจะออกมาเป็นพนมมือถ้ามาจากใบที่สมบูรณ์ ให้เข้าใจครับว่าตาดอกของมังคุดถ้ามาจากใบที่สมบูรณ์เขาจะพนมมือออกมาแต่ถ้ามาจากความเครียดจากใบแก่ใบเก่าที่ตกค้างมาอายุฤดูกาลตั้งแต่ปีที่ผ่านมา เขาอาจจะออกมาเป็นในลักษณะของเม็ดกลมเล็กๆได้เลยอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่อเราสำรวจดูปริมาณ เราพบว่า เรา จะต้องเป็นผู้ประเมินครับ ปฏิบัติเช่นนี้ไปจนกระทั่งเราคาดการณ์ว่าเราเห็นดอกพอแล้ว คำว่าพอแล้วเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าในหนึ่งร้อยยอดที่เรายืนอยู่ โดยประมาณเนี่ยหรืออ่าประมาณสักสองตารางเมตร เราเห็นดอกตรงนั้นก็เห็นตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ก็เห็น นั่นคือพอแล้วก็คือประมาณสามสิบยอด ในมีดอกจากสองร้อยยอดถ้าเราไม่เสียเวลาไปนั่งนับเราก็มองไปในช่องตรงนี้เราเห็นดอกตรงนู้นเห็นตรงนี้เห็นกระจัดกระจายนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าพอแล้ว พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ครับจะเป็นลักษณะว่าพอมองไปแล้วยังไม่พอ มองตรงนู้นก็ไม่เห็นมองตรงนี้ก็ไม่เห็นมองตรงนี้ไม่เห็นอันนี้ใช่ครับแสดงว่าเราก็ยังต้องเพิ่มปริมาณดอกต่อไปเพิ่มปริมาณดอกต่อไปก็คือการควบคุมน้ำการจัดการน้ำและการใช้ปัจจัย จะใช้หรือไม่ใช้หลายครั้งเราก็ลงทุนไม่ไหวเราก็หยุดใช้โดยใช้น้ำเป็นตัวส่ง แต่ถ้าท่านมองไปในช่องตรงนี้แล้วท่านเห็นอ้าวตรงนู้นก็เห็นมองไปในเป้าหมายนี้เห็นอันนี้เห็นดอกอันนี้เห็นดอกนั่นหมายความว่าพอแล้วเมื่อพอแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรต่อ การเปลี่ยนระบบครับ จากในส่วนของการคุมน้ำ เว้นห่างเราจะต้องปรับน้ำมาเป็นทีเป็นวันเว้นวัน จากเว้นห้าวันก็ต้องมาเป็นวันเว้นวันแต่เราก็ถอยเวลาลงเพื่อปรับในส่วนของตาดอก ให้เปลี่ยนเป็นตาใบ วิธีการที่จะลดปริมาณดอกเพื่อให้เป็นใบก็คือการปรับน้ำให้ถี่เท่านั้นเองนะครับมิใช่เป็นการให้น้ำมาก การให้น้ำมากแล้วเว้นห่างยังเป็นการชักนำหรือกระตุ้นหรือส่งให้เกิดการออกดอกเพิ่มเราก็จะเจอดอกที่มันมากมายเกินไปดกเกินไป นี่คือเทคนิคหนึ่ง แต่ในเรื่องของการปรับน้ำถี่เนี่ยเราถอยเวลาลงมาได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราก็จะเห็นว่า ตาดอกเริ่มจะ มาเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นก็จะกลายเป็นแหลมแหลมก็เป็นแหลมเขียวแล้วมาเร็วนั่นก็คือใบอ่อนหลายท่านก็จะบอกว่าไม่ได้หรอกหมอทุเรียนใบอ่อนมาดอกร่วงผลอ่อนร่วงหมดก็คงไม่ได้เป็นไปดังนั้นนะครับเพราะนี่คือมังคุดไม่ใช่ทุเรียนเหลือบดูเวลาเวลาหมดครับคงจะต้องติดตามใหม่กันในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ